พลายงาทองกับท่วงท่าที่สง่างาม นี่คือการกลับมาของพลายงาทอง และความคุ้นเคยกับท่วงท่าที่เคยได้เห็น นี่คือเหตุการณ์ในคราวที่แล้วนะครับ พลายงาทองมากับแม่ขนตายาว การกลับขึ้นเขาใหญ่ครั้งนี้
ครับผม
เป็นรอบของพลายงาทองในทุกปีนะครับ
นั่งไม่ได้พี่พี่ออยอยู่ข้างหน้า
แต่หลังจากที่พลายงาทองงาหักนั้น สองปีที่ผ่านมา
พองาทองมาแล้ว
พลายงาทองอยู่บนเขาใหญ่แค่หนึ่งวัน
พองาทองมาแล้ว
แล้วกลับไปอาศัยอยู่ในเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ เก็บตัวเงียบอยู่สองปี
ครับ
ในช่วงวันแม่ที่ผ่านมาก็ได้เดินกลางถนน แอดมินเห็นภาพแล้วก็มั่นใจแล้วครับว่า พลายงาทองกำลังจะกลับมาในท่วงท่าที่เหมือนเดิม จึงได้แต่งเพลงพลายงาทองนะครับ เป็นเพลงที่ตั้งใจแต่งให้โดยเฉพาะ แล้วก็คิดว่าเหมาะสมกับพลายงาทองมากเลยนะครับ ลองกลับไปรับชมใน อี พี ที่ ห้าศูนย์หก นะครับ นี่คือการกลับมาของพลายงาทอง หลังจากที่ตามโขงแม่ด้วน โดยเฉพาะเจาะจงก็คือแม่พังขนตายาวนะครับ ท่วงท่าที่มั่นใจได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แม้จะไม่มีงา แต่ก็ยังงามสง่าเหมือนเดิมนี่ครับ มีการเล่น มีความผ่อนคลายให้เห็นนะครับ ก็ดีใจครับที่พลายงาทองนั้น กลับมาอย่างสบายใจและยอมรับความเป็นจริงได้นะครับ ถึงอย่างไร เอฟ ซี ก็ยังคงรักและห่วงใยพลายงาทองเสมอครับ นี่คือเหตุการณ์หลังจากที่เดินตามแม่พังขนตายาว อีกสองวันต่อมาก็มาเดินเดี่ยวเดินโชว์แบบนี้นะครับ ต้องขอบคุณคลิปจาก ดี เอ็กซ์ Shutter นะครับ แอดมินก็มีงานประจำนะครับ จะขึ้นเขาใหญ่ในช่วงวันหยุดเท่านั้นนะครับ ดังนั้น ข่าวสารต่างๆที่เป็นข่าวเฉพาะหน้านะครับ ในช่วงนี้ก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ไม่สามารถขึ้นไปถ่ายได้นะครับ บางครั้งไปเก็บภาพต่างๆบนเขาใหญ่ก็แล้วแต่จังหวะแล้วแต่โชคเหมือนกันครับ จึงมาทำเป็นคลิปในลักษณะเรื่องเล่าในพื้นป่าไว้เพื่อบันทึกความทรงจำและบันทึกเหตุการณ์ต่างๆไว้นะครับ นี่คือช่วงหนึ่งของชีวิตพลายงาทอง เป็นภาพแห่งความประทับใจ ท่วงท่าการเดินแบบนี้ก็คุ้นเคยครับ ในตอนที่มีงาทั้งสองข้าง ในวันนี้ไม่มีงาแต่ก็เดินอย่างดูมีความสุขครับ มาคราวนี้ก็อยู่หลายวันเลยทีเดียวนะครับ ร่วมอาทิตย์เลยทีเดียว นี่คือพญาคชสารแห่งพงไพรและการก้าวต่อไปของชีวิตครับ
ก้าวเดินที่มั่นใจ เห็นในทุกท่วงท่า หยุดยืนมองด้วยสายตา ที่อ่อนโยน และดูสูงใหญ่ตระการตา มีน้ำใจต่อทุกคนพร้อมจะหลีกทางให้ก่อน พลายงาทอง ผู้กล้าหาญในป่าใหญ่พญาคชสารแห่งพงไพร เสียงกระทบงา ยังดังก้องในใจ ทุกก้าวที่เดินไป คือความสง่างาม พลายงาทอง